สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง สะใภ้ออสเตรีย ช่วงนี้ก็ วันนี้ก็วันหยุด เป็นเวลาบ่ายแล้วค่ะ กาแฟ ได้แก้วฟรีมา น่ารักเนาะดอกไม้ วันนี้ก็เป็นวันหยุดค่ะ ได้มาเจอหน้า เห็นหน้าเห็นหนวดกัน วันหยุดได้พักผ่อนอีกหนึ่งวัน พรุ่งนี้ก็ทำงานต่อ ก็อาทิตย์นี้ได้หยุดหนึ่งได้แค่หยุดแค่วันเดียว เพราะว่า เพื่อนๆ เขาได้คิวลาพักร้อนกันเนาะก็ตามคิว ใครจองก่อนก็ได้ก่อนเราสาวโคราชก็จีได้ ช่วงเดือนหน้าค่ะ เดือนหน้าปลายเดือน กาแฟ เป็นไงมั่ง test test ได้ยินเสียงกันชัดไหม ก็ ช่วงเวลาว่างๆเนาะสาวโคราช ก็ได้ดู YouTube ของ คนอื่นเขายูทูบเบอร์ค่ะ เขาทำหลังจากที่เขาฉีดวัคซีนไปเนาะแล้วเขาก็จะติดตามผลหลังจากฉีดวัคซีนไป1 เดือน ไปตรวจภูมิว่า มันขึ้นเท่าไรอะไรยังไง สาวโคราชก็คิดเหมือนกันนะว่า จะเอามานำเสนอดีเพราะว่าเกิดตรวจภูมิเหมือนกัน ที่ บริษัทที่ทำงานอยู่มันเป็น บริษัทที่ส่งไปทำงานที่บ้านพักคนชราเนาะทำความสะอาด เขาก็เรียกPersonalreinigung <laughs> พนักงานทำความสะอาด แล้ว ก็ได้เริ่มฉีดวัคซีน แรกชุดแรกๆเลยเด้ที่เขาให้คนแก่คนชราบ้านพักคนชราฉีด สาวโคราชก็เลยรวมอยู่ในกลุ่มนั่นเหมือนกัน ได้ฉีดช่วงแรกๆเลยประมาณเดือนมีนา มกราปลายเดือนเข็มแรก แล้วก็มีนากลางเดือนเข็มที่สอง แล้วที่นี่หลังจากนั้นฉีดของอะไรเนาะ สาวโคราชฉีดของไฟเซอร์ด้วยค่ะ ก็ตอนแรกที่ไปฉีดก็รู้สึกกลัวรู้สึก ไม่สบายใจเหมือนกัน แต่ก็มีวัคซีนนี่คือเป็นวิธีเดียว ที่จะป้องกันโรคได้แล้วก็ ช่วยให้ถ้าฉีดกันเยอะๆ มันจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่เนาะก็เลยตัดสินใจฉีด ไป แล้วที่นี่หลังจากฉีดไปแล้วครบ1 เดือน ก็เขาก็จะมีเกี่ยวกับวิจัยเป็นศูนย์วิจัยอะไร ของเขาแหละค่ะ เขาก็กำลังศึกษาเนาะเพราะว่ามันเป็นโรคใหม่โรคติดต่อร้ายแรงโรคใหม่ ก็เขาก็มาเจาะเลือดเราไปเช็คภูมิว่า ภูมิของเราน่ะขึ้นเท่าไหร่ Antikörper เนาะเขาเรียก ของภาษาเยอรมัน Antikörper ภาษาอังกฤษก็แอนติบอดีเนาะแอนติบอดี ก็เท่าที่สาวโคราชได้ฟังคนอื่นที่เขาพูดที่เขามา ไปตรวจแล้วเขาเอาผลมาให้ดู สาวเขาของเขาก็ขึ้นหลักร้อยหลักพันอะไรเงี้ย เขาก็คือภูมิมาขึ้นนะคะแต่ว่า ถ้า50ขึ้นไปก็คือมีภูมิ แต่ของสาวโคราชอ่ะ มันขึ้นหลักหมื่น ก็เลยงงว่า ทำไมของเรามันขึ้นเยอะจัง <laughs> พูดถึงว่ามันก็ดีนั่นแหละแต่ว่า เท่าที่ดูคนดู YouTube ดูคนอื่นเขามันขึ้นหลักร้อยหลักพันอะไรเงี้ย แต่ของตัวเองน่ะขึ้นหลักหมื่น ก็เลยว่า ทำไมของเราดีจังเยอะจังภูมิขึ้นเยอะจัง ก็เลยอะไรเป็นอะไรงงๆแต่ก็ดีใจค่ะขึ้นเยอะ เท่าที่ถามเพื่อนร่วมงานด้วยกัน8คน บางคนก็ขึ้น 5,000 บางคนก็ขึ้น 20,000 แต่คนที่ขึ้น 20,000 นี่เขาคือเคยติดเชื้อมาแล้ว เขาเลยขึ้นเยอะ บางคน ขึ้น 40,000 ก็มีแต่เขาติดเชื้อเหมือนกันแต่สำหรับสาวโคราชอ่ะ ยังไม่เคยติดเชื้อ ขึ้น 17,000 AU ทับ ML เดี๋ยว สาวโคราชให้ จะถ่ายให้ดู นี่ค่ะคือผลตรวจ ของสาวโคราชเนี่ยค่ะตัวเลขนี้ มืออาจจะสั่นเด้อนี่เด้อพยายามดูกันเด้อนี่ 17,118 แล้วก็มีจุดแล้วก็40 AUML อันนี้คือ ผลตรวจโควิดคือ negative ไม่เคยติดเชื้อ เนี่ยค่ะเป็นผลตรวจ Antikörper คือ แอนติบอดี เนี่ยค่ะ โอเคละค่ะ เป็นยังไงเห็นผลของสาวโคราชขึ้น 17,000 ขึ้นเยอะดีเนาะ ทำไมหนาเป็นเหลืองๆไฟมันเหลืองพระเอกใช่ไฟเขาเรียกว่าอะไรบำรุง ถนอมสายตาไฟเหลืองไฟอบอุ่น แล้วก็ได้ บัตร เขาเรียกว่าอะไร หนังสือ บัญชี ฉีดวัคซีนเนี่ยถ้าฉีดวัคซีนทุกอย่างก็คือจะสแตมในนี่หมอจะเป็นคนเขียนสแตมตา ได้มาแล้ว ก็ ทุกคนฟังแล้วรู้สึกยังไงของสาวโคราช ก็ดีเนาะแล้วมัน แต่ยังไม่รู้ว่าขึ้น 17,000เนี่ยมันจะอยู่ได้กี่เดือน ก็คงจะหลายเดือนเหมือนกันนะเนาะเพราะว่า เท่าที่ฟังในข่าวอะค่ะในข่าวเมืองไทยเขาบอกว่าพอมันขึ้นสูงแล้วมันจะค่อยๆลดลงลดลงลดลงเนาะ แต่เขาคงจะมาเช็คอีกรอบค่ะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่เนาะต้องศึกษาไปเรื่อยๆโอเคละค่ะวันนี้สาวโคราชก็ เอามานำเสนอเล็กๆน้อยๆให้รู้ ว่าของสาวโคราชมันขึ้น 17,000ดีนะ ของไฟเซอร์ค่ะของไฟเซอร์นี่ดี ไม่รู้ตอนแรกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะดีไม่ดีเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่ต้องเอาให้ทันท่วงทีไว้ก่อน วัคซีนอะไรที่เซตก่อนช่วงนั้น ของไฟเซอร์เนาะค่ะมันเซตก่อนก็เลย ไม่ใช่ก็เลยสิ ต้องยกความดีความชอบให้ผู้นำประเทศเนาะ เขาก็คงจะสั่งจองก่อนเขาเลยหรือยังไงเพราะว่าได้มาก่อนเขา ไม่รู้ว่าประเทศแรกๆที่ฉีดก็คงจะประเทศที่เขาผลิตอะค่ะจะฉีดก่อน แต่ก็คง ผู้นำประเทศก็คงจะสั่งไว้แบบเขามองการล่วงหน้าไว้ ก็คงจะสั่งมาล็อตแรกๆเลยแล้วก็พากันได้ฉีดกัน ก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะดีมากเลยผู้นำประเทศถึงอายุจะน้อยแต่เขาก็ มีความคิด มองการไกลหรืออะไรก็ไม่รู้สักอย่าง ก็ฝากทุกคนลองไปคิดดูเด้อไม่ได้กระทบอะไรเมืองไทยเลยนะแต่ว่าก็ มีความรู้สึกว่าเขา ก็มีฝีมือนะอะไรเงี้ยถึงอายุจะน้อยโอเคละค่ะสาวโคราชกลับไปแล้ววันนี้ เจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ